สวัสดีครับพบกับผม KSGAMER นะฮะนี่กลับมาอยู่ในปั่นตลาดนะครับ EP ที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ EP ล่าสุดนะครับ โอเคฮะเราจะมาเริ่มปั่นตลาดกันเลยนะครับเรามีของทั้งหมดขายออกหมดแล้วนะฮะตอนแรกมันก็ขายไม่ออกแหละแต่ผมเข้ามาขายจนมันออกทุกชิ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาดองไว้นะฮะเราจะได้มาดูกันได้ต่อเลยว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่แล้วนะครับ เรามีอยู่4.3 ล้านนะฮะเราจะมาเริ่ม ปั่นเลยนะครับผมจะเริ่มจากการ ปั่นเครื่องเขียวก่อนนะเครื่องเขียวตอนนี้ราคาพุ่งไปแรงมากนะครับพุ่งไปที่149ผมจะซื้อมา เท่านี้ผมก็ขาย149ตอนนี้เราเริ่มทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ การปั่นตลาดของเราก็จะยิ่งหนาแน่นมากขึ้น เราสามารถเลือกใช้เลือกสรรหาของที่เราอยากจะขายได้มากขึ้น โอเคเราจะเลือกไปเรื่อยๆ ผมขอไปดู พวก ผมจะไม่สนใจพวกไอเทมนะ accessory อ่ะผมจะไม่จับต้องเลย ผมจะมาเล่นกับพวกนี้อย่างเดียว อะไรคือพวกนี้วะ โอเค ผมเดี๋ยวผมกดผิด ผมต้องกดเหล็กคุณภาพสูงแล้วก็เหล็กนี้ ราคา ไม่มีใครขายราคาดีๆเลย 60,000 เฮ้ย ขายออกโคตรไวเลยอะเพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยขายออกไวมากทุกคน เป็นการปั่นตลาดที่เปิดมาก็กำไรแหละ มันเหลือเครื่องนึงปะ เหลืออีก2เครื่องนี่กำไรเกือบ 200,000 อะ นี่เราก็ไปดู 2.4 ต่อได้เลยเด็ ว่ามีใคร ยังไม่มี มี3เครื่องที่ตัดราคาเรา อันนี้ก็ 300,000 กว่า นี่ขายออกหมดเลย ไม่เหลือเลย โอเคงั้นเราก็ ซื้อได้เลยนี่ แล้วผมก็ขาย เป็น169แล้วกัน ไม่น่าเชื่อว่าเราจะขายออกอย่างรวดเร็วขนาดนี้ แป๊บเดียวเรากำไรแล้วเนี่ยเครื่องที่อยู่ในตลาดตอนนี้2เครื่องก็คือกำไรนะ เป็นไงปั่นไม่ทันไรแป๊บเดียวก็ได้กำไรละ ผมขอไปดู คูณ2ไม่น่าปั่นไม่น่าปั่นส่วนใหญ่มันจะมีคนแบบขายผิดราคามาอย่างเงี้ยกำไร 30,000 ละ เราก็ขายแบบว่าไม่ต้องรีบก็849ก็กำไร 40,000 โอเค กำไร 40,000 โดนภาษีไป 8,000 เหลือกำไร 30,000 แล้วเราก็ดูใบบัฟ อันนี้ใบละแสนอันนี้ก็แพงไปแพงไปแล้วก็เปลี่ยน อันนี้ใบละ120,000ฮะ ใบนี้จริงๆมัน 7-8 หมื่นเนี่ย 180,000ได้แพงมากเลย 69,000 ไอ 140,000อันนี้ราคาปกติ 87,000 โอ้ยไม่ไหวมีกี่ใบอะ ลงทุนประมาณเกือบ 2M อะไม่ไหว ดูเหล็กคุณภาพสูงต่อ เผื่อมีใครขายราคาหลุดมา ก็ไม่มี ช่วงนี้บอกเลยว่า ของแพงมาก เพราะว่า M ราคาตกของก็เลยแพงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว 13,000 อันนี้ก็ไม่คุ้มอีก10 กล่อง 130,000 ปกติ มีอะไรบ้าง ลูกเต๋า 21,000 ลูกเต๋า10 ชิ้น 230,000 ไม่คุ้ม โร 224 ไม่คุ้ม อ๋อเนี่ยขายออกได้ไหม 800,000 กว่า มีอะไรเราซื้อได้บ้างวะ 75,000 นี่ก็ไม่คุ้ม หลอด XP ขนาดเล็ก 140,000 หลอดเล็กธรรมดา 70,000 เฮ้ย ราคาโคตรอ่อนเลย จริงๆนะอันนี้ได้กำไร 10,000 เนี่ย ขายไปเลย 84,000 ยังไงก็ออก จริงๆราคามันน่าจะมากกว่านี้ด้วย แค่ตอนนี้มันเป็น Extreme รอบสุดท้ายเท่านั้นเอง แต่ผมขายแค่นี้แหละ ผมขี้เกียจรอ กล่องลัคกี้เท่าไหร่10 กล่อง 37 อุ้ยแพง ตอนนี้ของราคาขึ้นแบบว่า ขึ้นแบบขึ้นเยอะมากเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ อันนี้ขายไม่ออก ก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน เรามีอยู่4.3 ล้านเราจะซื้ออะไรดีวะทุกคน เรามาปั่นป้ายแมวเลย ที่ตีบวกอันละ 200,000 รวมกันเป็น 1 ล้าน ป้ายแมวบวก5โอ้โห2 ล้าน เท่าทุนนะเนี่ย เท่าทุนแล้วก็ไม่เอาเราไปดูล้อดีกว่า ล้อ 1,700,000 บวกเป็น2กำไรประมาณ 200,000 ขายออกไว้วะ ลองดูล้อหนึ่งแล้วกัน แล้วล้อใหญ่อะ ล้อใหญ่1 ล้าน บวก5เท่าไหร่2 2เอาล้อนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อที่ตีบวก1 อัน เอ้ย5 อัน ที่ตีบวกโอ้โหราคาโคตรโหดเลย มันไม่ใช่ล้านหนึ่งนะเนี่ยมันเป็น1,030,000เดี๋ยวถ้าเราทำเองจะประหยัดไปเท่าไหร่อุ้ยไม่ประหยัดเลยราคาพอๆกันเลย ของราคาโหดมาก โอ้โหไม่มีอันไหนแบบราคาโอเคเลยอะ ต้องซื้ออย่างเดียวเลย ที่ตีบวกกับ ที่ตีบวกราคาโหดจริง แต่ถ้าเราขายออกก็กำไรประมาณ 200,000 ได้ แต่น่าจะขายออกแหละล้อแมวมันเป็นอะไรที่คนซื้อเยอะอยู่แล้ว ขาย ล้อเล็ก อ่ะ เวนซื้อให้ก็ได้229ชิบหายละเงินเราหมดแล้วกันล้อแม่แค่200เอง หมดไวมาก ไม่เป็นไรขายไป มีแค่นี้ของเราตอนนี้สมบัติหมดเกลี้ยง โอ้โหเขาตัดราคา ตายแล้วเขาเอากำไรจากไหนกันเนี่ยโอเคฮะ เดี๋ยวเรารอของออกไปยาวๆเลยนะครับกับการปั่นตลาดวันนี้มีแค่นี้เลยของ โอเครอเชื่อไหมว่า ของเราขายออกแค่เครื่อง 2.4 เลย บอกเลยว่าชิบหาย การขายของของเราใน EP นี้ 139 จริงๆเราซื้อแค่เครื่องก็พอแล้วมั้ง หมดแล้วตัง148 148 เมื่อกี้เราขายออกได้ไงวะ ตั้ง160,000ไง170,000ทำไมเขาถึงอยู่ดีๆเขามาฮิตบิงโกเครื่องกันวะ จริงๆนี้เราอัดมาจะครบชั่วโมงอยู่แล้วนะ ของเราแทบขายไม่ออกเลยอะแต่ถ้าเรามานับเงินรวม ตอนแรกที่เรา ปั่นไปมีอยู่4.3 ล้านใช่ป่ะ ถ้าตอนนี้เราขายของออกหมดอะ ผมขอบวกแป๊บนะ นี่มีล้อแมว2วง คูณ2 4.5 ล้าน บวกเครื่องอีก 140,000 3เครื่องบวกเข็มอีก 84,000 เอ้ย EP นี้แป๊บเดียวได้กำไรมา 800,000 แล้วทุกคน ตอนนี้ถ้าเกิดขายของออกหมดนี่ผมมีเงิน 5,108,000 แต่คลิปมันสั้นไปหน่อยอ่ะ ผมอัดมา เอาจริงเราปั่นตลาดไปแค่10 นาทีเองมั้งยังไม่ถึงเลยด้วย แต่เรารอของออกไปครบชั่วโมงแล้วอ่ะ โอเคฮะ ไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ EP นี้ได้กำไรประมาณ 800,000 ครับ ปั่นแป๊บเดียวเองนะฮะ ลองทำตามวิธีผมดูก็ได้นะครับ ไปละ เจอกัน EP หน้า บายครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำระบบสมาชิกกันนะครับ เราจะมีหลัก2ราคานะครับ ราคาแรกคือ 35 บาทต่อ 1 เดือนนะครับ กับอีกราคาหนึ่ง300 บาทต่อ 1 เดือนนะครับ ความต่างก็อยู่ที่ 300 บาทสามารถเห็นโพสต์ของผมนะฮะในชุมชนได้ 35 บาทสามารถพิมพ์และเป็นชื่อเขียว แล้วก็มีอีโมจิคอนอยู่ เมื่อเราสมัครปุ๊บนะฮะยศที่1นะครับ พอเราสมัครครบ 1 เดือนปั๊บเราก็จะได้ยศนี้นะฮะ เราสมัครครบ 2 เดือนเราก็จะได้ยศนี้นะครับ เราสมัครครบ 3 เดือน เอ้ย 6 เดือนเราก็จะได้ยศนี้ พอเราสมัครครบ 1 ปีเราก็จะได้ยศนี้แล้วพอเราสมัครครบ 2 ปี เราก็จะได้ยศนี้นะครับ คลิปของเราต้องพูดเร็วเพราะว่ามัน 30 วินะฮะ โอเคครับ วันนี้ขอ